สวัสดีครับการต่อสู้ในยูเครนตั้งแต่ที่รัสเซียลุกรานยูเครนรัสเซียนี่ใช้คำว่าปฏิบัติการพิเศษทางการทหารนะครับไม่ประกาศว่าเป็นสงครามอาจจะคิดว่าเรียกอย่างไรก็ได้แต่ว่าจริงๆก็มีความหมายเพราะว่าต้องการให้การลงทุนการค้านี่ดำเนินต่อไปตามปกติเพราะถ้าประกาศเป็นสงครามแล้วการลงทุนการค้ากับยุโรปบางอย่างเนี่ยอาจต้องหยุดลงไปแต่รัสเซียก็ถูกคว่ำบาตรนี่อยู่ดีนะครับถึงแม้ว่ารัสเซียจะถูกคว่ำบาตรอันนี้ก็เป็นบางเรื่องเรื่องที่ไม่ถูกคว่ำรัสเซียก็ยังค้าขายกับยุโรปต่อไปตามปกติในฝั่งของตะวันตกถ้าประกาศเป็นสงครามแล้วรัฐบาลนี้มีสิทธิ์ใช้กฎหมายบังคับให้โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมาผลิตยุทโธปกรณ์ให้กับกองทัพได้แต่ว่ารัสเซียรัฐบาลมีอำนาจเด็ดขาดนี่อยู่แล้วไม่ประกาศก็บังคับได้นะครับทำให้รัสเซียระดมยุทโธปกรณ์ได้มากขึ้นในช่วงหลังหลังจากที่ช่วงแรกเกิดการขาดแคลนจนต้องไปขอจากอิหร่านแล้วก็เกาหลีเหนือนะครับและก็ขอคืนอาวุธจากพันธมิตรในบางส่วนช่วงนี้ดูเหมือนรัสเซียไม่ขาดแคลนแม้ว่ารัสเซียจะถูกคว่ำบาตรทางเทคโนโลยีจากตะวันตกแต่ก็คงได้รับการช่วยเหลือจากพันธมิตรแม้ไม่เต็มที่แต่ก็คงพอผลิตได้บ้าง มีรายงานจากต่างประเทศว่าตอนนี้สิ่งที่รัสเซียต้องการมากที่สุดก็คือเครื่องบินsu35 เพราะว่าปกติก็มีไม่ค่อยเยอะแล้วมาถูกยูเครนจัดการไปอีกหลายลำซึ่งsu35 เนี่ยเป็นเครื่องบินที่ดีที่สุดของรัสเซียเพราะว่า su57 ยังพัฒนาไม่เสร็จแต่ว่าเข็นเข้าประจำการนี้ไปก่อนนะครับก่อนสงครามยูเครนเริ่มขึ้นก็มีรายงานว่าบรรดานายพลของรัสเซียต้องการให้สร้าง su35 มากกว่าเอาเงินไปพัฒนา su57 แต่ว่ารัฐบาลรัสเซียนี้ไม่ยอมนะครับเพราะมองว่าเครื่องบินยุคที่4นี้ไม่รอดในการรบจริงต้องไป stealth นี่เท่านั้นแต่ว่าตอนนี้รัสเซียเนี่ยต้องมาเร่งมือสร้าง su35 ก็เพื่อมารบกับยูเครนเพราะว่ามันสร้างง่ายกว่าราคาถูกกว่า su57 su35 มันก็คือ su27 เอามาอัปเกรดผลิตใหม่ใช้วัสดุที่ดีขึ้นแต่มันก็มีข้อจำกัดนะครับ su35 ดีกว่า su27 นิดหน่อยในความเป็นจริงแม้จะเร่งมือผลิตแล้วแต่ก็ไม่ได้เร็วนี่ขนาดนั้นจนมีข่าวว่ารัสเซียนะครับขอคืน su30 จากพันธมิตร อันนี้ก็ไม่แปลกใจเพราะว่าผลิตใหม่ไม่ทันหรือว่าต้องการชิ้นส่วนอุปกรณ์จริงๆ su30 เนี่ยมันเป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นแต่ว่าถ้าเอามาลดน้ำหนักมันก็พอมีความสามารถในการขับไล่ได้ดีขึ้นนะทีนี้ก็ต้องแบบนี้แล้วนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยยูเครนไม่มีเครื่องบินรัสเซียก็เลยเฉยอยู่ได้แต่ว่ายูเครนกำลังจะได้รับ f16 รัสเซียก็อยู่เฉยไม่ได้แล้วนะครับและ su35 ที่จะให้กับอิหร่าน 24 ลำรัสเซียก็คงเก็บไว้ใช้เองนี่ซะเป็นส่วนมากไม่ให้อิหร่านหมดแน่อีกไม่นานเนี่ยกำลังทางอากาศจะเข้มข้นขึ้นส่วนการรบในปัจจุบันนะครับรัสเซียก็พยายามใช้เครื่องบินโดยเฉพาะการสนับสนุนทางอากาศแก่ทหารราบและก็เช่นเคยนะครับถูกยูเครนนี้จัดการไปล่าสุดก็เป็นsu25 อีกแล้วโดยกองพลยานยนต์ที่110ของยูเครนจัดการsu25 ได้ใกล้กับอาร์เปียบการัสเซียก็ยังแก้ไม่ตกเรื่องเครื่องบินช่วงนี้ที่รัสเซียเสียเครื่องบินน้อยเพราะว่ารัสเซียเนี่ยไม่บินเข้ามานะครับบินเข้ามาก็รอดยากก็ต้องดูว่ารัสเซียจะเร่งผลิตsu35 จะมีแผนอะไรหรือเปล่านะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ 12 พฤษภาคม 2567 ทหารฝ่ายรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 482,290 นาย เพิ่มขึ้นในวันนี้ 1,260 นายนะครับ รถถัง 7,454 เพิ่มขึ้น 5 รถยานเกราะ 14,375 เพิ่มขึ้น 22 ปืนใหญ่ 12,472 เพิ่มขึ้น 30 จรวดหลายลำกล้อง 1,066 เพิ่มขึ้น 2 นะครับ ระบบป้องกัน 797 เพิ่มขึ้น 1 โดรน 9,910 เพิ่มขึ้น 42 เครื่องบิน 350 เพิ่มขึ้น 1 ก็คือ su25 นะครับ เฮลิคอปเตอร์ 325 เท่าเดิม ขีปนาวุธร่อน 2,194 เพิ่มขึ้น 1 เรือรบ 26 เรือดำน้ำ 1 เท่าเดิมนะครับ พาหนะ 16,819 เพิ่มขึ้น 64 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ 2,042 เพิ่มขึ้น 2 นะครับ